ฮัลโหลมาพบพอกันอีกแล้วกับสาวล่าพากินวันนี้สาวลาวพากินบอได้มาเห็นอาหารปัดสู้พี่น้องเพื่อนๆทุกคนกินเนาะแต่ว่าวันนี้สาวลาวพากินจะมาแนะนําซื่อตัวเองแ้วกะ็บอกอายุตัวเองเป็นคนบ้านใดเมืองใดแขวงใดปัจจุบันอาศัยยู่ใสเนาะเขามาเริ่มแนะนําซื่อตัวเองเลยเนาะสาวลาวพากินมีนามซื่อว่า แก้วตาอายุเท้าสามปีเป็นคนเมืองปากซันแขวงบริคำไซแต่ว่ามาอาศัยอยู่นครหลวงเวียงจันทร์เพราะว่ามาเฮียนมาเฮียนต่ออ่าวีซ่าซีบแต่ว่าเฮียนจบแล้วเฮียนจบวีซ่าซีบแล้วแต่กันยังบ่มีเวียดเฮดกับไปสอบสมัครอยู่เด้อบบแมนว่าบ่ไปสมัครเนาะเขาก็ไปสมัครหลายมนแต่ว่ามันกะตาจ่อจโบได้ติบอกกันเลยว่า ตองมาเห็ด u t u b e เพื่อเอา,าเปเพื่อเอให้ตัวเองอะเหงาละกะอะก็ที่บา้าเห็นคนอื่นเขาเท่าเห็ดอะนะเขาก็ะยักเห็ดนํำเขาเห็นเขาแบบเออเห็นละมันได้เงินบอรหรือว่าแนวใดสินะเขาก็ะยักลองเฮ็ดเพื่อเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเขาเนาะสาวลาวพากินก็ขอฝากซองน้อย ของสาวลาวพากินในเดร์ผู้ใดเห็นผ่านหูผ่านตาก็่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวพากินและกะ็อย่าลืมคอมเมนต์มาลมติชมได้เนาะอันใดดีอันใดบดีคำเม้าคำว่า,วาแบบถ้ามันบดีสาวลาวพากินก็นจะพนยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดยังบบได้ค่ะนะก็ขอโทษขออภัยเนาะแบบเห่ากับโเหากับได้มีความรู้เรื่องที่จะแบบเกี่ยวกับเฮ็ o u t u b e ตัดต่อวิดีโออีกอย่างตั้งต่าง,งนะถ้ามันบ็ดีเห่ากับจะพยายามปรับปุงงไรกับ่บมีอยังมือนี้จะมาฝากซองน้อยๆของสาวลาวพากินนี่แหละ ไว้อยู่ในอ้อมอ,อกอ้อมใจของพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเดิอไปแล้วบ๊ายบายขอบใจ